สวัสดีครับ วันนี้จะมาพบกับ Free Fire ครับ กิจกรรมใหม่ล็อกวิกฤตคนคลั่ง วันนี้เราจะมาเติม เอาไอวอลเหลืองกับตัวละครนะครับ นี่ครับเราเข้าไปดูเลย ตอนนี้ผมเติมไปแล้วสองกล่อง ผมจะมาเอาไอวอลเหลืองกับตัวละครครับ ไปเลยครับ สุ่มกันเลยครับ หกสิบเก้าเพชรครับ โอ้โห แอร์บอร์ด ไม่ได้ครับ เกลือครับ ต่อไปเก้าสิบเก้าเพชรครับ สุ่มเลยครับ โอ้โหครับ ได้สกรีน ฟักทอง ไส้ละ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 ทัก อะไรวะเนี่ยอ่านผิดขออภัยนะครับ สุ่มเลยครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพชร สุ่มกันต่อเลยครับ ต่อเนื่องเลยครับ เพชรสองพันสี่จะพอไหมเนาะ ไปแล้วครับ ของเกลือครับ โอ้โห กระโหลกอาบเลือดครับ ใกล้แล้วครับ สองร้อยยี่สิบเก้าเพชร ไปเลยครับ โอ้โห ไม้กายสิทธิ์ครับ ไปที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชร ปาโทไอวอลเหลืองครับ ท้ายครับ เพชรไม่พอครับ แล้วค่อยมา เติมต่องวดหน้าครับ รอคลิปต่อไปเลยครับ ขาดอีกพันสี่ ตายแล้วไม่พอครับ โอเคครับ มาดูกันครับ มาดูไว้วอลเหลืองกันครับ โอ้โห สวยงามมากครับ โอเคครับ เราก็จบด้วยเพียงคลิปเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ